สรุปสั้นๆ ภายใน หนึ่ง นาทีกับเจ้ายามาโมโต้ ตัวนี้จะเป็นปั๊มตระกูลเพลาลอยนะครับ ตระกูลเพลาลอยก็จะมีทั้ง Mechanical Seal แล้วก็จะมีทั้งซีลเชือกนะครับ แต่ตัวที่เห็นจะเป็นซีลเชือกนะครับยามาโมโต้ตัวนี้เนี่ยเป็นปั๊มที่ให้แรงดันปานกลางนะครับ มวลน้ำปานกลางนะครับ มวลน้ำเขาจะอยู่ประมาณ หกร้อยนะครับ ประมาณ หกร้อย ลิตรนะครับ ก็เหมาะกับเนื้องานนะครับ อัดสปริงเกอร์นะครับ สูบน้ำย้ายบ่อนะครับนะ หรือว่าจะทำเทปน้ำหยด เทปน้ำพุ่งก็สามารถทำได้ ซึ่งข้อดีของเจ้าตัวนี้คือเขาใช้รอบแค่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย จนถึง สองพันสองร้อย รอบนะครับนะ เป็นรอบไม่สูงมากนะครับ สามารถเอาไปดึงสายพานชนกับเครื่อง เก้า แรงก็ได้นะครับ สิบเอ็ด แรง สิบห้า แรงก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยถูกนิยมเอามาใช้ทดแทนกับเจ้าเพลาลอยจีนที่พี่ๆหลายคนเจอปัญหานะครับ ก็คือว่าถ้าเพลาลอยจีนส่วนมากนะครับนะ ใช้ไปแป๊บเดียวเนี่ยตัว body หรือตัวเสื้อปั๊มเนี่ยจะเริ่มผุแล้วนะครับนะ ซึ่งตัวนี้ body เขาจะเป็น เหล็กหล่อนะครับนะ มีความทนทานทนแดดทนฝนและที่สำคัญใช้งานง่ายมากๆครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพลาดไม่ได้เลยราคาถูกมาก สนใจลองดูที่ตะกร้าครับ สอง นิ้วอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ สาม นิ้วอยู่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ สี่ นิ้วอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท มีโปรส่งฟรีนะครับ ใครสนใจสามารถติดต่อแอดมินได้เลยครับ
เก้าเก้าการเกษตรออนไลน์ส่งไวของถูกและดี